สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมมีงานที่จะส่งลูกค้าสามเล่ม จะเอามาโชว์ให้ทุกท่านได้ดู เล่มแรก เป็นใบเหล็กแหนบ ขนาด ห้านิ้วครึ่ง ความกว้างของใบอยู่ที่สองนิ้ว สันหนาห้ามิล ด้ามเป็นไม้พยุงปลอกคอสแตนเลส ส่วนนี้ฝักก็ไม้พยุงเหมือนกัน ฝักล็อกแน่นนะครับ ไม่หลุด เดี๋ยวเรามาดูความคมของใบ ผมเปิดคมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งทำได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับ ส่วนเล่มที่สอง เป็นใบเหล็กแหนบเหมือนกัน ฝักด้ามไม้พยุง คอเป็นสแตนเลส เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำที่จะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้ครับ เป็นใบขัดขาว ความยาวของใบอยู่ที่หก หกนิ้ว ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นิ้ว สันหนา ห้ามิล ท้ายเป็นรูปหยดน้ำ เป็นไม้พยุงทั้งฝักทั้งด้ามนะครับ ส่วนเล่มที่สาม เป็นไม้พยุงเหมือนกัน เป็นใบขัดขาว ความยาวของใบอยู่ที่ เจ็ดนิ้ว ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด สันหนา ห้ามิล ฝักไม้พยูง ท่านใดสนใจทรงไหนก็สั่งทำได้นะครับ ส่วนสามเล่มนี้มีเจ้าของแล้ว เดี๋ยวจะติดต่อลูกค้าแล้วก็จัดส่งไปให้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สนใจเล่มไหนก็ทักมาโทรมาแจ้งได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ